ล้อนี้กันครับ นี่กัน เปลี่ยนเลย บวม บวม อันนี้ไม่แน่ใจบวมไหม แต่วันก่อนบวมอยู่ ถ้าไม่บวมแต่เดี๋ยวจับล้อนี้ไปโยบโกน แล้วก็เปลี่ยนคู่นี้ทั้งสองเส้นเลย ความตั้งใจเปลี่ยนสามเส้น พามาสามเส้นเนี่ยของยาง ตั้งใจเปลี่ยนสามเส้นเลยก่อน เส้นนี้ยังใช้ได้หรือไม่ ถ้าใช้ได้ก็พาไปควบเส้นนั้นต่อเดี๋ยว ยางหล่อเส้นพันเหลือ นี่ยางหล่อเส้นพันเหลือ อย่าใช้พี่น้องเอ้ย อย่าใช้ ไม่ผ่าน
ผ่านแล้ว
แต่ว่ามันถ้าว่ามาวิ่งดินไม่แบกกันโอเคเนี่ยนะ แต่ถ้ามาพบงานแบกกันไม่ติด แต่นี่เดี๋ยวผมไปเลยบวมถึงไหนเลยอะ เนี่ย ลูกพี่ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ก็บวม นี่ก็บวม นวล นุ่มๆ นุ่มๆ ไม่แล้ว เนี่ย เป็นแตกแล้วนี่ นี่ยางหล่อเส้นพันเหลือ สั่งจากกรุงเทพฯ อย่าใช้พี่น้องเอ้ย อย่าใช้ ไม่ผ่าน แต่ก็เราเข้าใจมาคุ้มเลยแหละ วิ่งเสร็จไปแล้วเองแล้ว แต่ก็แบกไปกันนะในวิ่งกัน ไม่มีอันไหนแต่ไม่แบก เส้นนี้จังหวะไม่ปลื้อกัน จังหวะไม่ปลื้อยังไม่ระเบิดที เกณฑ์ใกล้ไปกับเส้นนี้ก่อน พอดอกมันอยู่ได้ๆ กัน ตาตามัน ที่เป็นอย่างไม่รามันยาม มันความรอดอกมันแตกเดี๋ยว มัน ยังใช้ได้ครับ ยังใช้ได้ ไม่ถูที่ เดี๋ยวผมพาไปแลที่มานผีตรังครับ ชัดเจนเพคนๆ แลนู่นนอน นี่ที่มานผีตรังครับ ที่มานผีตรัง แล ชัดเจนเพแล้วนะ นะ แล ชัดเจนไหมแล้วนะ หรอยไหม หรอยไหมพี่น้อง หรอยไหม นุกก็น้องอะ <laughs> หรอยไหมพี่น้อง ที่มานผีตรังแล้วนี่ <laughs> ชัดเจนเพคนๆ